สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ ชาไทยทูโทน ชงให้ดูสองแก้วสองขนาดเลยนะครับ แก้วสิบหกออนซ์และแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีผงชาไทย ชาไทยเนสที นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสดเมจิ น้ำร้อนแล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ แก้วสิบหกออนซ์ผงชาไทยเนสทีหนึ่งซอง สามสิบสามกรัมนะครับ แก้วยี่สิบสองออนซ์ผงชาไทยเนสทีหนึ่งซอง สามสิบสามกรัมนะครับ แก้วสิบหกออนซ์น้ำร้อนแบบจัดๆนะครับ หกสิบมิลลิลิตร แก้วยี่สิบสองออนซ์น้ำร้อนจัดๆนะครับ แปดสิบมิลลิลิตร แก้วสิบหกออนซ์นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร นมข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ แก้วยี่สิบสองออนซ์นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร นกเหยี่ยวฟอลคอนเหมือนกันนะครับ แก้วสิบหกออนซ์นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร นมข้นจืดทีพอตนะครับ แก้วยี่สิบสองออนซ์นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร ตราทีพอตนะครับ โอ้สีสวยน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เนสทีชานมเย็นนะครับ ต่อไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะท็อปหน้าด้วยนมสดนะครับ นมสดเมจิ แก้ว สิบหก ออนซ์ หกสิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมสดเมจิ แปดสิบ มิลลิลิตร โอ้ ดูน่าทานทั้งสองขนาดเลยนะครับ ราคาขายนะครับ แก้ว สิบหก ออนซ์ ขายราคา ยี่สิบห้า บาท แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ขายราคา สามสิบ บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ชาไทยทูโทน สองแก้วสองขนาด ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ